Gold Spot มีดีกว่าที่คุณคิด ไม่ขายไม่ขาดทุนทำได้จริง หลายคนที่เคยซื้อขายทองคำแท่งอยู่แล้ว อาจได้ยินคำนี้จนชิน แต่รู้หรือไม่ หลักการไม่ขายไม่ขาดทุนก็สามารถใช้กับ Gold Spot ได้เช่นกัน เมื่อคุณซื้อขายโดยวางเงินค้ำประกัน เท่ามูลค่าทองจริงที่คุณซื้อ อีกทั้งยังมีข้อได้เปรียบอีกมากมายกว่าการซื้อขายทองคำแท่ง ไม่เสียค่าธรรมเนียมข้ามคืน แน่นอนว่าทุกคนที่ซื้อขายทองคำรู้กันดีว่าจะต้องเสียค่าการเก็บรักษา หรือมิฉะนั้นจะต้องรับทองคำกลับบ้าน เพื่อมาเก็บรักษาเอง แต่เมื่อคุณเทรด Gold Spot กับ Goo Invest เรามีโบรกเกอร์ที่เป็นพันธมิตรกับเรา โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าบริการเก็บรักษา หรือค่าค้างคืนอีกต่อไป ไม่ต้องถูกบังคับขาย หรือให้รับทองกลับไปเก็บรักษาเอง และการซื้อขาย Gold Spot นั้นยังไม่มีอายุสัญญาให้ต้องบังคับขายเมื่อหมดอายุอีกด้วย นั่นหมายความว่าคุณจะถือครองไปนานเท่าใดก็ได้ คอมมิชชั่นต่ำเพียง 5 บาทต่อบาททองคำ อย่างที่ทราบกันดีว่าการซื้อขายทองคำ Gold Spot นั้นซื้อขายกันเป็นหลอตแต่คุณเคยเปรียบเทียบค่าส่วนต่าง ราคารับซื้อรับขายหรือไม่ เมื่อคุณลองคำนวณดูแล้ว คุณจะพบว่าค่าส่วนต่างรับซื้อขาย หรือคอมมิชชั่นที่เราทราบกันดีนั้นจะตกอยู่ที่ 5 บาทต่อ 1 บาททองคำเท่านั้น นับว่าเป็นคอมมิชชั่นที่ต่ำมากครับ และปริมาณซื้อขั้นต่ำนั้นเริ่มต้นแค่เพียง 2 บาททองคำเท่านั้นเองครับ มีเงินหลักร้อยก็เริ่มลงทุนได้ หลายคนอยากลงทุนในหลาย ๆ รูปแบบ แน่นอนครับว่าต้องใช้เงินทุนจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว แต่การลงทุนในรูปแบบของ Gold Spot นั้น เริ่มต้นแค่เพียง 300-400 บาท ก็สามารถลงทุนได้ Gold Spot อาจจะเป็นการเริ่มต้นในการลงทุน เพราะแค่มีทุนน้อยก็สามารถที่จะลงทุนได้ หรือเป็นจุดเริ่มต้นเรียนรู้ในรูปแบบของการลงทุนครับ หรือหากคุณเป็นนักเทรดทองคำมืออาชีพอยู่แล้ว การที่คุณได้ต้นทุนค่าคอมมิชชั่นที่ต่ำก็นับว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว อีกทั้งไม่ต้องกังวลเรื่องของค่าการเก็บรักษาทองคำอีกด้วยครับ และหากท่านใดสนใจเกี่ยวกับการลงทุน สามารถติดต่อมาที่ Goo Invest Trade เพราะเราเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนโดยเฉพาะเลยครับ มาเรียนรู้ไปกับเราได้ที่ Goo Invest Trade